สวัสดีค่ะพี่น้องมาจ้ะมากินอันนี้ในวันที่ฝนตกนะคะ ตำข้าวปุ้นค่ะตำข้าวปุ้นปูอัดผักแล้วก็กุ้งสดจ้ะ ตำข้าวปุ้นใส่ปูดอโอปูดองสาวลานหามาปูสดของแท้ค่ะ ขอโทษเด้อค่ะผู้ใดเพิ่นบ่กินปูสาวลานก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ เป็นอาหารเนาะค่ะเนาะใส่กุ้งใส่หยังมาจ้ะมาหยุมจ้ะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วค่ะ ฝนตกไปใช้บ่ได้กะ หยุมขนมเส้นค่ะพี่น้อง หวานค่ะ หวานสาวนั่นไปหา มาละบ่เจอค่ะเพราะสาวนั่นบ่ได้ไปไกลเมื่อวาน สุดตัวใสๆ กระดองมัน สำนีก่อนค่ะ แซ่บ เวลาไหนก็แซ่บค่ะ มาเด้อจ้ะพี่น้องทั่วทุกมุมโลก ฝั่งไทยฝั่งลาว ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ ยาวบ่คะพี่น้อง คักแน่เนาะ คำใหญ่ๆจ้ะ ปูน้อย กินได้เบิดโตค่ะพี่น้อง ว่าปูฤดูนี้เพิ่นเปลือกเพิ่นอ่อน แซ่บค่ะ โอ้ย ขอโทษด้วยค่ะพี่น้อง สาวลำหากุ้ง บุ่มนำกัน ทานข้าวในครัวนะคะ บ่แม่นข้าวค่ะ ขนมจีน สาวอรัญก็เว้าผิด อากาศไม่ดี นอกบ้านไม่ได้ แซ่บหลายเลยเนาะ เบิดแล้วค่ะ ขอกินปูให้พี่น้องเบิ่งแหน่เด้อค่ะเด้อ จั่งใดเนาะ บ่ผ่านค่ะพี่น้อง บ่ผ่านดอกค่ะ กินหลังไมค์เอา เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งดูมันสิบ่ผ่านจั่งใด ผ่านจ่อย บ่เหลือ สาวอรัญขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะพี่น้อง เผ็ด ลองกินเผ็ดๆ จ้ะ แก้ฝน บ้านเฮาแก้ฮ้อน เบิดละค่ะ ในสาวอรัญขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง คลิปนี้สิอยากยาวแหน่เด้อค่ะ สมมุติซาเบิ่งให้สาวอรัญแหน่เด้อค่ะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้สาวอรัญด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้ะพี่น้องจ้า บายนะคะ